สวัสดีครับ ผมแสบซ่านะครับผม มาอยู่กลางทุ่งอีกแล้วครับ ใส่เบ็ดปลาไหลครับผม ไปครับ ครับ ตรงนี้รูครับรูใหญ่ครับผม รูใหญ่ครับ เดี๋ยวผมจะใส่ทิ้งไว้ครับผมรูแรกครับ อันนี้รูที่สองครับ รูใหญ่เหมือนกันครับ แต่ผมไม่รู้ว่าจะมีตัวป่ะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ทิ้งไว้ก่อนครับผม เดี๋ยวผมไปหาไล่ใส่ก่อนครับ แล้วเรามาลุ้นกันทีเดียวเลยครับ อันนี้กินครับ ดึงครับ เดี๋ยวเรามาดูครับ ไม่สู้ครับ อ๋อสู้แล้วครับ สู้แล้วครับ โอ้ตัวใหญ่อยู่ครับ สวยครับ ตัวแรกครับผม มันหมานครับ อันนี้ก็ลอยดึงเข้าไปแล้วครับ ตอนแรกเชือกยาวครับผม เหลือหน่อยเดียวครับ เดี๋ยวเรามาดูครับ พัก อยู่ครับ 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 ขึ้นแล้วครับ ขึ้นแล้วครับ โอ้ ตัวสวยอยู่ครับ โอ้ มันหมานครับผม ตัวที่สองครับ นี่ก็กินครับ หวดหัวทิ่มเข้าไปเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูครับ โห ติดอะไรไม่รู้ครับ แน่นตึกเลยครับ เดี๋ยวผมขอดึงก่อนครับ อู้อยู่ครับผม ยังใหญ่เลยครับ พี่บิ๊กเลยครับ อุ้ย มันหมายครับผม ตัวที่สามครับ รูนี้เหมือนจะกินครับ ดึงเชือกเข้าไปครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ น่าจะมีตัวครับ มีตัวครับ มีตัวครับ โอ้ ตัวใหญ่ครับ ตัวสวยครับ ตัวที่สี่ครับ มันหมายครับผม สรุปผลงานครับผม เกี่ยวพักเดียวครับ ได้สี่ตัวครับ ตัวใหญ่ๆกันเลยครับ หมานอยู่ครับผม ไอ้รูใหญ่สองรูแรกไม่ทำงานเลยครับ ต้องใส่จะไม่มีตัวครับ สรุปครับผม เกี่ยวพักเดียวครับ ได้สี่ตัวครับ ตัวใหญ่กันเลยครับ หมานครับผม หมานอยู่ครับ ไซส์บิ๊กเลยครับ ก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ